สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้น้องเกษตรจะพามาว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำมออนนะคะ
เลือกสีอะไร
มาเริ่มกันเลยค่ะ
อ่ามากับใครมากับใครในในกลุ่มๆนั้นน่ะ
มากับอาอานะคะท่านผู้ชม
ป้าพูดแล้วไงไม่งั้นเดี๋ยวมันเอ๊ะป๊าป๊า
นี่ค่ะ
ไป ลุย เลือกโฟมสีอะไรคะ
เรื่องความสีชมพูค่ะ
อ่าชมพู
นี่ค่ะ
วันวันนี้เดี๋ยวจะต้อง อะไรลอยตัวให้ป้าดูใช่ไหม
ใช่
อ่าลอยตัวให้ป้าดู
น้องน้อง
ฮะ
น้องน้องน้องอยากกระโดดสอนกระโดดน้ำใช่ไหม
อืม
ก็ โอ้โหมันมันมันอักเก่ง
อืม
ไม่ใช่ที่ว่า
ขึ้นมานะหนึ่งสองสาม หายใจ ว่ายมาเก็บโฟมเอากลับกลับไปฟัง หายใจ เอาว่ายกลับ เอออย่างนั้นแหละปึ๊บทิ้งตัวข้างหน้าปึ๊บเออเสร็จแล้วก็ดันตัวขึ้นไปเออ โอเคเก่งมากลูกเออ